ตัวนี้เป็นสละนะครับ สั่งซื้อออนไลน์มา ก็จะได้พวงใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้เป็นสละเนินวง ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ มันเปรี้ยว แต่ ลูกมันใหญ่มากเลย ข้างในก็จะมี ถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้ก็จะสองลูกสามลูก ทีนี้ ก็เลยคิดว่า อยากจะปลูกสละ ก็เลยมาเพาะเมล็ดไว้ ออกดีเลย ออกดีมากเลย สละชุดนี้เป็น สละสุมาลี ลูกเล็ก แต่กินอร่อยดีผมว่า ก็เพาะไว้ สามกระถาง ตัวเนี้ยใบเริ่มชูแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่สละนะครับ เป็น อินทผลัม พันธุ์บาฮี ซื้อเม็ดมากิน ซื้อมาจาก Family มันหวานดีก็เลยลองเพาะดู เผื่อจะได้ตัวเมีย สละก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งตัวเมียและตัวผู้ มันแยกเพศชัดเจน เห็นเขาบอกว่าต้องเทียบเม็ดออกเม็ดอ้วนเม็ดผอมอ่ะ มันจะเป็นบอกว่า เป็นเม็ดตัวเมียตัวผู้ ตัวนี้ก็คือ เพาะทั้งหมดเลย แล้วค่อยไปแยกเพศทีหลังเอา กะว่าจะเอาไป ปลูกในสวนกล้วย ไอ้ ตัวนี้คือเม็ด เม็ดสละเนินวงที่ เห็นในกล่องนี่แหละ แล้วก็กินแล้วก็ เก็บเม็ดไว้ เม็ดแบบนี้มั้ง เม็ดกลมเม็ด ยาวนี่มั้ง ที่บอกว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่ก็เพาะหมดเลย แล้วค่อยไป คัดเอาทีหลัง ถุงนี้ เป็นสละ ไอ้พันธุ์อะไรนะ สละตัวใหญ่สละ สละอินโด สละอินโดจะลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก เนื้อแน่น แต่ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ยอดของเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ ยอดเป็นสีชมพู กำลังเกิด แล้วก็ การเพาะเมล็ดก็ เอาเมล็ดไปแช่น้ำ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ อย่า อย่า อย่าให้เกินสองคืน เพราะว่า ถุงเนี้ย แช่เกินสองคืน ถุงนี้ก็แช่เกินสองคืน ผลปรากฏว่าเน่าหมดเลย น่าเสียดาย มันเน่า แช่นานเกินไป เน่าไปสามถุง น่าเสียดายมากเลย อันนี้เป็นต้นอะโวคาโด ซื้อมาสองกิโลก็จะได้อยู่หกเม็ด แต่ทีเนี้ย แช่น้ำเพื่อรอให้มันงอก ก็ดันเปิดประตูไว้ หนูมาคาบไป เหลืออยู่ลูกเดียว เหลืออยู่ต้นเดียว ก็เลยเอามาเพาะ น่าจะชื่อว่าต้นบุญรอด ไม่รู้จะรอดจนถึงออกลูกหรือเปล่า ส่วนพวกนี้ก็ เป็น ส้ม เม็ดส้ม กินไว้แล้วก็โยนทิ้งมา เกิดดีอยู่นะ ทั้งเป็น ส้มเขียวหวานแล้วก็ส้มอะไร ส้มแมนดาริน เกิดเยอะอยู่นะ แค่โยนทิ้งทิ้งไว้เฉยๆ ปลูกง่ายอยู่ เพาะง่ายอยู่ ไม่ใช่ปลูกง่าย แต่จะรอดหรือไม่รอดไปอีกเรื่องหนึ่ง อยู่หอพักว่างๆก็ลองเพาะผักกินดูนะครับ แต่ทีเนี้ย เพาะแล้วมันเกิด แต่ว่ามันไม่มีแสงแดด ดูนี่สิครับ กระเทียมผม ยาวเป็นฝักบุ้งเลย นี่ก็ต้นหอม หอมหัวใหญ่ คงจะไม่ได้กินน่ะ ดูผักชีลาว มันไม่มีแสงแดด คิดว่าคงจะไม่ได้กินหรอก ซื้อมาซองหนึ่ง โดนแสงไม่กี่ นาทีต่อวัน คงจะไม่ได้กิน อ่า อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของพี่ข้างๆห้อง แกก็เพาะผักไว้หลายอย่าง ทำเล่นๆหัวๆไป ว่างเยอะ โอเค